สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับมิวอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไป1อาทิตย์เต็มๆนะคะ วันนี้จะมาป้ายยาสาวๆนะคะ ที่ชอบ F ชอบสั่งเสื้อผ้าใน IG ต่างๆนานาเนาะก็ทุกครั้งที่มิวเล่น Ask a Question เนี่ยชอบมีคนถามเข้ามาเยอะว่าร้านเสื้อผ้าร้านโปรดร้านประจำมีร้านไหนบ้างมิวก็เลยโอเค รวบรวมร้านที่แบบมิวชอบซื้อชอบสั่งมารวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ คือบอกก่อนเลยว่ามิวอะแบบไม่ได้แต่งตัวเก่งนะ คือเสื้อยืดกางเกงยีนแค่นี้เลยจริงๆ ไม่ก็แบบตามเซตที่แบบ ร้านเขาให้มาอยู่แล้วอะเราก็ซื้อทั้งเซตเลยแล้วก็มาใส่ เพราะว่ามิวเป็นคนที่แบบ mix and match แบบไม่ได้จริงๆ layer เยอะๆ คือแบบไม่เป็นไม่รู้จักอะไรเลยทั้งสิ้นเราไปดูกันว่ามีร้านไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะมาเริ่มกันที่ร้านแรกนะ ก็คือร้านแรกเนี่ยจะเป็นแนวแบบชิลๆราคาไม่แพง cutting ดีคุณภาพดีนะคะ ร้านแรกเลยที่มิวแบบ สั่งบ่อยมากที่สุดอะเอางี้เลยก็คือ Shoes Dress อันนี้จะเป็นแบบช่วงแบบเสื้อ crop หรือว่าจะเป็น dress ก็มีทางการก็มีแจ็คเก็ตอะไรเงี้ยคือมีครบมีหมดแล้วเสื้อผ้าราคาถูกมาก คือแบบ 200 250 คือมันอยู่ในราคาที่แบบ มิวว่าโอเคนะสำหรับแบบคุณภาพที่ได้มา คือมันอาจจะมีแบบ เส้นด้ายบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าตัดออกแล้วก็คือทุกอย่างก็คือโอเค แล้วก็เสื้อผ้าส่วนใหญ่ร้านเนี้ยมิวรู้สึกว่ามันจะมีความเป็น free size เยอะมากแบบ ถ้าไม่ free size ก็จะมีแบบพวก smock ข้างหลังอะไรเงี้ย ปังร้านเนี้ยคือใส่บ่อยมาก มาถึงร้านที่ 2 ก็คือร้าน Syntage อันนี้มิวก็สั่งบ่อยเหมือนกัน คือมันก็จะมีความคล้ายๆกับ Shoes Dress ที่ว่ามันจะมีความเป็นเสื้อยืด เสื้อ crop แล้วก็ free size เยอะ จะมีความ smock ต่างๆ ก็มีหลายแบบ มีเดรส มีเสื้อ มีกางเกงยีน มีกางเกงแบบ สแล็กก็มีแจ็คเก็ตนู่นนี่นั่นเสื้อหนาวคือมีหมดแบบตามแบบ season เลยอะคุณภาพก็คือโอเคดี และราคาแบบ ถูกมาก แล้วคือสองร้านเนี้ยเขาจะชอบแบบมีโปรแบบถ้าซื้อ 2 ตัวจะลดนู่นนี่นั่น ถ้าซื้อยิ่งเยอะยิ่งลดอะไรเงี้ย เออมิวก็เลยแบบชอบสั่งเป็นพิเศษนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ที่แบบมาติ้งหน่องติ้งหน่องหน้าบ้านก็จะเป็น 2 แบรนด์นี้นะคะร้านที่ 3 ก็จะเป็นร้านที่มิวสั่งบ่อยเหมือนกัน เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ง่ายมากๆ มีความแบบจับคู่มาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือชัมนินะคะ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าเขาก็จะเป็นมี smock ที่เอวด้วยนะ เสื้อผ้าก็จะเป็นพวก free size โค้งๆหน่อยมีหมดเลย เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตกางเกงยีน เดรสก็มี crop เกาะอกมีหมด และดีราคาดีมาก ราคาถูกมาก เหมาะสมกับแบบ cutting คือ perfect คือดีดีจริงๆทุกคน ทุกคนลองไปตามกันได้นะคะ มาถึงร้านต่อไปนะคะ ร้านที่ 4 ก็คือร้าน Called P คือร้านเนี้ยน่ารักมากมากคือแบบเสื้อหนาวเขาดังมากทุกคนมิวมีประมาณ3สีอะคือน่ารักมากที่มันจะเป็นแบบเสื้อหนาวแบบนิ่มมากแล้วก็มีฟอนต์แบบตรงเสื้อว่าแบบให้เลือกว่าจะเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ A ถึง Z มีหมดเลยแล้วแบบดีมากมิวชอบมากแบบสมมติว่าใส่เสื้อแล้วมันเป็นตัว M แบบตามชื่ออะไรเงี้ยน่ารักมีเสื้อยืดมีเสื้อ crop มีเสื้อคอปกแล้วคือแบบสีสันเขาจะน่ารักมากทุกคนเขาจะเหมือนเป็นการแบบ เอาผ้ามาแปะอะบนเสื้ออะไรเงี้ยแล้วมันออกมาแบบน่ารักมากมันแบวมันกรุบกริบมากราคาก็คือมิวว่ามันไม่แพงนะมิวว่ามันก็เหมาะสมกับคุณภาพอย่างแบบเสื้อหนาวอย่างเงี้ยมันตัวละประมาณพันกว่าแต่คือที่ได้มาแล้วแบบขนมันนิ่มมากทุกคนมันนิ่มแบบจนมิวแบบชอบใส่แล้วมิวชอบแบบเอาไปก่อนอะไรเงี้ยมันดีมากทุกคนน่ารักจริงๆนะคะลองไปดูกันได้นะคะ ร้านที่5ค่ะทุกคนร้านนี้คือแบบค่อนข้างจะนำเสนอคือมิวอะเห็นมานานแล้วแหละร้านเนี้ยแต่ว่าเพิ่งจะมาสั่งช่วงหลังๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถูกใจมากกับร้านนี้ถูกใจแบบมากจริงๆก็คือตัวที่มิวใส่อยู่คือตัวร้านนี้จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงที่ใส่แล้วสูงนะคะก็อ่ะเริ่มที่เสื้อเชิ้ตคือเสื้อเชิ้ตดีมากมีหลายสีผ้าดีมากมีความเกาหลีสุดๆแล้วมันเป็นกระดุมใช่ไหมทุกคนมันเป็นกระดุมข้างหน้ากระดุมข้างหลังซึ่งเขามีหลายสีตอนแรกมิวก็ไม่รู้มิวคิดว่าเฮ้ยมันจะมีขายแบบ two-tone กับสีเดียวมิวก็รู้สึกว่า เฮ้ย two-tone มันน่ารักอ่ะก็เลยซื้อ two-tone มาสักพักหนึ่งมี two-tone อีกเซตหนึ่งที่เป็นแบบคนละสีกับที่มิวสั่งมิวก็เลยสั่งพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเสื้อมันเป็นกระดุมแล้วมันแบบแยกชิ้นครึ่งครึ่งตัวออกมาได้เลย แล้วก็อยากจะสลับสีไหนก็สลับได้เลยมิวรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีกิมมิคมันดีมากแล้วคือมิวก็มีสีเขียวมีสีฟ้าก็มีสีน้ำตาลซึ่งมิวก็จะเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆให้มันแบบดูแบบเฮ้ยแล้วมีเสื้อเชิ้ตหลายตัวเราแบบไม่ได้ซื้อตัวเดียวมันไม่ซ้ำกันอะไรอย่างงี้ใส่แล้วแบบไม่น่าเบื่อนั่นแหละมิวก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันชอบมิวก็เลย สั่งไป2ตัวนะคะเป็นแบบ two-tone มาให้เลยกับสีเขียวซึ่งมิวว่า มันเข้ากันมาก3สีนี้อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็มิวสั่งกางเกงมาด้วย2ตัวเป็นกางเกงแบบ เขาบอกว่าสูงขึ้น5เซนอะซึ่งใส่แล้วมันก็ดูสูงขึ้นจริงๆแล้วมันเก็บพุงทรงดี cutting ดีเนียบเยี่ยมราคาก็คือมิวว่ามันเหมาะสมอะเพราะว่า มันไม่ใช่เสื้อเชิ้ตธรรมดาที่แบบ เราใส่ครั้งเดียวแล้วเราก็แบบเอ้ยสีเนี้ยมันแบบน่าเบื่อเราสามารถเราไปจับคู่ได้มันแบบเปลี่ยนลุคนู่นนี่นั่นได้มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันเหมาะสมมากๆนะคะเยี่ยม ร้านที่6นะคะก็จะเป็น Pims the Label นะส่วนใหญ่ร้านเนี้ยเขาจะเป็นแบบพวก crop เสื้อ crop แบบอาจจะมีแขนสั้นบ้างแขนยาวบ้างแต่คือความยาวอะไรเงี้ยมันกำลังดีมากทุกคนแล้วผ้ามันใส่สบายมากนะแบบ match ง่ายเพราะว่ามันจะเป็นสีแบบ มีหลายสีเลยสีแดงสีขาวสีเขียวสีดำจะเป็นสีเขียวแบบเขียวพาสเทลก็มีราคาก็คือเหมาะสมกับคุณภาพนะคะเขาก็มีกางเกงขาสั้นด้วยนะแล้วก็มีกระโปรงด้วยนะคะก็คือมันจะออกเป็นแนวแบบฝอๆนิดนึงอะทุกคนใครที่ชอบใส่เสื้อ crop แบบฝอๆอะไรเงี้ยแนวเนี้ยเหมาะกับร้านนี้มากเลยลองไปดูกันได้นะคะ มาที่ร้านต่อไปนะคะ คือร้านเนี้ยก็จะดูมีความแบบ เป็นทางการขึ้นมานิดนึง ก็เป็นร้าน Miss of Rain Brand นะคะ ก็ใครที่แบบ follow IG มิวก็น่าจะเห็นว่าแบบมิวลงคลิปแบบ haul แล้วก็ try on กับร้านนี้ไปนะคะ อาทิตย์ที่แล้วไปดูได้ใน IGTV นะคะ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่มิวชอบมากๆ มากจริงคือกางเกงเขาแบบทรงดีล่าสุดคือแม่เห็นใน IGTV แล้วแม่ก็แบบเฮ้ยมาชอบมันสวยสั่งให้มาด้วย มัน cutting ดีราคาดีนะแล้วก็มีหลายแบบให้เลือกจะมีกางเกงขายาวหลายทรงเลยนะ แล้วก็มีเสื้อแบบเป็น smock ก็เป็นแบบเป็น blouse หรืออะไรเนี้ยคือแบบมีหลายแบบให้เลือกมากทุกคนต้องแบบไปลองดูเดรสก็มี คือร้านเนี้ยมิวว่าชุดเขาก็เหมาะกับการแบบไปทำงานก็ได้นะ เป็นแบบสาวออฟฟิศอย่างเงี้ยมิวว่าเหมาะกางเกงคือใส่สบายแบบสบายมากผ้าดีมากผ้าลื่นมากอันนี้ confirm ค่ะนะทุกคนไปลองดูกันได้นะจ๊ะ ร้านต่อไปนะคะก็คือมิวบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะก็คือ Lookbook ทุกคนคือแบบเสื้อผ้าร้านเนี้ยมันจะมีแบบความแบบเป็นสีสันแล้วก็มีความเป็นสไตล์แบบ unique ของร้านเขาเองอะ่ะคือชุดหนึ่งชุดมีหลายสีมาก แล้วมันเข้ากันมันแบบละมุนมากทุกคนมิวชอบมากนะคะก็ร้านนี้ cutting ดี มีไซส์แบบให้เลือกเยอะ แต่ละคอลเลกชันก็คือโซเอาเร็วมากมากจนบางทีมิวก็คือ CF ไม่ทันค่ะ มันคือความเศร้าแต่แบบแล้วเขาขายดีแบบเป็นขวัญใจของสาวๆอ่ะอันนี้มีแบบมั่นใจมากนะเขาก็จะมีเดรสเสื้อ crop กางเกงยีนกางเกงขาสั้นกางเกงขายาว คือมีหมดทุกแบบคอลเลกชันเขาจะออกครบเลยนะ เป็นเดรสกางเกงขายาวกางเกงขาสั้นเป็นเสื้อเป็นใส่เดี่ยวครบครบลายเลยว่ามิวก็มีเยอะอยู่ถึงจะแบบ CF ไม่ทันแต่ว่ามิวว่าคอลเลกชันเขาค่อนข้างจะออกมาถี่นิดนึงอ่ะก็เลยมีให้เลือกเยอะนะคะ ก็ใครที่เป็นสาวหวานแบบสายแบบคาเฟ่อะไรเงี้ยเหมาะมากหรือว่าใครจะใส่ไปทำงานก็ใส่ได้มันก็มีแบบเรียบๆหลายแบบนะคะ ก็ สนใจก็ไปเลยค่ะ กด IG ไปดูได้เลยค่ะ Lookbook มาถึงร้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็นร้านที่เหมาะกับสาวออฟฟิศนะ เป็นแบบ working woman อะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆ จะใส่ไปเที่ยวอ่ะก็ได้นะ ใส่ชิลๆก็มีนะคะ ก็คือร้าน Gentle Woman ก็มีเสื้อให้เลือกหลายแบบ จะมีเสื้อยืด เป็น blazer ก็มีกางเกงขายาวกางเกงขาสั้นกางเกงยีน แม้แต่กระเป๋าหรือหมวกคือมีหมด รองเท้าก็มีทุกคน คอลเลกชันหนึ่งอ่ะเขาออกมาเยอะมากเสื้อผ้าแล้วมันน่ารักมาก โดยเฉพาะแบบคอลเลกชันล่าสุดก็คือเป็นมันจะเป็นออกแนวแบบ tie-dye ซึ่งมันเหมาะมากกับการที่แบบ ถ่ายรูปที่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกปะเดี๋ยวเรารอดูคอลเลกชันต่อไปมิวว่ามันจะต้องปังต้องใส่สบายเหมือนเดิมแน่ๆนะคะใครที่สนใจไปตามค่ะ มาต่อกันนะคะ ก็คือร้านที่ 10 นะคะ เป็นร้านที่มิวก็มั่นใจอีกแล้วมั่นใจมาากว่า ทุกคนรู้จักก็คือ Pomelo Fashion ร้านนี้บอกเลยว่ามีครบ แบบเสื้อยืดเสื้อ crop เสื้อเชิ้ตเสื้อยีนกางเกงยีนกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวแม้กระทั่งชุดวอร์มหรือชุดออกกำลังกายรองเท้าก็มี นะคะเครื่องประดับก็มีคือแบบครบวงจรมากแล้วคือราคาดีมากมิวรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายมากๆแล้วก็เสื้อผ้าส่วนใหญ่อะเขาจะมีความแบบ mix and match มาให้แล้วแบบเวลาสมมติว่าเป็นรูปจากนางแบบอย่างเงี้ยเสื้อตัวนี้ใส่กับกางเกงตัวนี้เป็นมิวคือมิวอะส่วนใหญ่แล้วมิวจะสั่งแบบ เฮ้ยนางแบบใส่ชุดนี้โอเคก็กดมันทั้งเซตเลยค่ะกดมันเสื้อกับกางเกงต่อให้มันแยกกันแล้วก็จะกด2ตัวนี้นะคะคือดีมากราคาดี cutting ดีไซส์มีให้เลือกเยอะก็ในแอปพลิเคชันเขาจะบอกไซส์แบบละเอียดมากว่า เนี่ยส่วนนี้นะถ้าไซส์ S มันจะกี่นิ้วกี่นิ้วกี่เซนมีให้เลือก2แบบว่าจะเป็นนิ้วหรือจะเป็นเซนซึ่งมันทำให้การที่เราเลือกมาแล้วมันตรงมันทำให้เราใส่ได้ร้านนี้มิวว่ามันเลิศมากๆ กับระบบของเขาอะมันปังมากทุกคนมันดีค่ะใครที่ไม่เคยดูไม่เคยกดเข้าไปนะถ้าทุกคนกดเข้าไปนะเสียตังค์เลยจริงๆคือแบบเสื้อผ้าหลายคอลเลกชันเขาน่ารักมากเขาแบบมีทุกแบบทั้งการสาวออฟฟิศอยู่บ้านชิลๆคาเฟ่มีหมดทุกคนไปลองดูนะคะ เรามาแบบเสียทรัพย์ไปด้วยกันนะคะเรามาถึงร้านที่ 11 แล้วทุกคนนะก็คือ Daily Squad อันนี้เป็นร้านใน IG ที่มิวชอบมากมิวแบบ ซื้อเขาใส่มาแบบหลายปีมากแล้วอะทุกคนก็ร้านนี้ cutting ดีมากแล้วก็มีหลายทรงหลายแบบหลายไซส์จะมีกางเกงยีนหรือว่ากางเกงที่เหมาะกับการไปทำงานเสื้อยืดหรือเดรสอะไรเงี้ยก็คือมีหมดพวกไซส์อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป๊ะมาก มันเหมาะกับแบบหุ่นมิวมากคือนึกออกไหมว่ามันพอดีตั้งแต่เอวสะโพกอะไรเงี้ยความยาวอะไรเงี้ยก็คือโอเคดีมากราคาก็เหมาะสมทุกคนคือผ้าเขาดีอะแล้ว cutting เขาก็เนียบด้วยคอลเลกชันใหม่เขาน่ารักมากทุกคนสีมีความแบบม่วงเขียวเหลืองม่วงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมิวอะเล็งไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปสั่งแน่นอนแล้วก็มีกางเกงยีนออกมาใหม่ซึ่งกางเกงยีนรุ่นก่อนนั้นเนี้ยมิวก็ได้ทำการซื้อมานะคะแล้วมันก็ ดีทุกคนคือทรงมันดีมากใส่แล้วสูงใส่แล้วขายาวเพรียวราคาแบบเหมาะสมกับคุณภาพจริงๆทุกคนมาต่อกันที่ร้านต่อไปนะก็คือ Everyday Apparel ร้านนี้จะมีความเป็นมินิมอลนิดนึงคือมันจับคู่ง่ายมากทุกคนเสื้อ crop เขาอะ ที่เป็นแบบเหมือนเสื้อกล้ามแต่เป็นเสื้อ crop อะผ้าดีมากคือมันเป็นผ้าที่แบบ ไม่เสียง่ายไม่เป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากรู้สึกว่าซื้อมาครั้งนึงแล้วแบบใส่ได้ยาวนานมากทุกคนดีจริงๆแล้วก็จะมีกางเกงเอวสูงที่แบบมิวใส่บ่อยมากมิวชอบใส่มากเป็นสีชมพูแบบ shocking pink อ่ะ นั้นอะทรงดีมากใส่แล้วแบบหุยพร้อมร้านนี้ก็จะมีหลายไซส์ก็นั่นแหละเสื้อ crop เสื้อเชิ้ตจะมีพวกที่แบบชุดมาแบบเป็นเซ็ตก็น่ารักก็ดีนะแล้วก็มีกางเกงขายาวมีเดรส สามารถแบบ made to order ได้ แล้วก็มีกระเป๋าขายด้วยเป็นกระเป๋าผ้ามิวชอบใช้มากแบบพกไปทุกที่เลยคือมันเป็นแบบใบแบบมีหลายไซส์แต่ว่ามิวจะมีไซส์แบบประมาณเนี้ยไซส์ไม่ใหญ่มากมันจุของได้เยอะ มากนะคะ ราคาก็นั่นแหละเหมาะสมกับคุณภาพจริงๆ คือเขาเลือกผ้าดีแล้วก็แบบงานดี cutting เนียบ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะแบบหมดครบทุกร้านแล้วนะ อ่ะ ร้านต่อไปก็จะเป็น papers.official อันเนี้ยร้านเขามีกิมมิคมาก คือมีความแล้วก็มีความเป็น unique ของร้านตัวเองมาก ส่วนใหญ่แล้วผ้าที่เขาใช้จะเป็นผ้าลินิน ซึ่งมันแบบน่ารักมาก มันก็จะมีช่วงที่แบบมิวอินกับผ้าลินินมากรู้สึกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ cutting ดี เดรสอันนี้เป็นเดรสที่แบบมิวใส่บ่อยที่สุดเลยก็ว่าได้ ใส่บ่อยมากก็จะมีหลายแบบมีเดรส มีเสื้อ มีกางเกงต่างๆ นานา ทุกคนลองไปดูได้ก็คือส่วนใหญ่เสื้อผ้าเขาอะจะชอบมีแบบความเป็นโบทุกคน แล้วพี่เจ้าของร้านคือผูกโบแบบเก่งมากผูกโบสวยมากมิวงงมากว่า เฮ้ยมันคือความสามารถจริงๆค่ะ นั่นแหละ คือผ้ามันดีมากมันเป็นลินินที่แบบใส่สบายไม่ร้อน อันนี้ดีนะคะ ชุดเขาส่วนใหญ่อะจะมีแบบความเป็นเซตมาให้ด้วยทุกคน อันนี้เลยที่มิวแบบชอบมากมิวก็จะสั่งทีเดียวแบบเสื้อกางเกงคู่กันเป็นเซตหนึ่งมาเลย แล้วก็มีกางเกงยีนด้วยนะทุกคน ทรงน่ารักทรงดีเหมือนกันนะคะใครเป็นแบบสายแบบผ้าลินินนะ ไปดูได้เลย อาจจะยับง่ายหน่อย แต่ว่ามันโอเคนะ มันใส่ออกมาแล้วมันไม่ได้ดูแย่ มันน่ารักด้วยแหละ มันดูแบบปุ๊กปิ๊กนะคะ เป็นสาวหวานนะคะร้านนี้เยี่ยมไปค่ะ ร้านเกือบสุดท้ายของจริงแล้วทุกคน อันนี้คือร้านที่ 14 นะคะ คือแบบว่าเฮ้ย เยอะป้ายังไงนะ ร้านต่อไปก็คือ The Editors Market ร้านนี้จะขายทั้งแบบในห้างนะ แล้วก็มีในเว็บ อันนี้คือมิวเคยไปซื้อในห้างมาทุกคน คือแบบร้านน่ารักมาก มีความเป็นมินิมอล มีความวินเทจนะ ส่วนใหญ่เสื้อผ้าร้านเขาก็จะเป็นสีแบบขาวดำน้ำตาลเขียวเบจอะไรเงี้ยที่มันจะแบบ match ง่ายมากมากๆ คือร้านเนี้ยเขาดีที่ว่ามันจะมีป้ายราคาใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าถ้าซื้อ 1 ชิ้นก็จะได้ราคานี้ ถ้าซื้อ 2 ชิ้นจะได้ราคานี้ 3 ชิ้นได้ราคานี้ ก็เท่ากับว่าไม่ว่าต้องซื้อแบบเดียวหลาย ๆ ชิ้น คือมันคละคละตัวได้เลยคละแบบได้เลย เราก็จะมาได้ในราคาเสื้อผ้าต่อหนึ่งตัวที่ถูกลง พูดเข้าใจไหม นั่นแหละ คือยิ่งเราซื้อเยอะราคาต่อตัวก็จะถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นอะไรที่ perfect อันนี้เป็นเลิศมากจริงๆ เออนะ แล้วก็ cutting เขาดี เสื้อผ้าก็ดี ใส่สบาย มีไซส์ให้เลือกเยอะมากแล้วร้านเขาใหญ่มากทุกคนที่ Central World ร้านใหญ่มากนะคะ เสียหายหลายแสนนะคะ ร้านนี้บอกเลย ก็สามารถไปดูในเว็บได้นะคะ มาถึงร้านสุดท้าย ร้านนี้ก็คือร้านหมวดกางเกงยีนนะคะ เป็นร้านแบบขายกางเกงยีนโดยเฉพาะ มิวชอบมากร้านเนี้ยคือมิวบอกได้เลยว่ามีไม่ต่ำกว่า 4 ตัวนะคะสำหรับร้านนี้ก็คือ Simplest Style กางเกงยีนเขาไม่ได้แพงนะ มิวรู้สึกว่า ในราคาแบบ790 890อย่างเงี้ย990ถือว่าโอเคเพราะว่าที่ได้มามันพอดีตัวมากมันพอดีขามากแบบเป๊ะๆเลยใส่แล้วดูสูงใส่แล้วดูเพรียวมันก็จะแบบเป็นกระบอกธรรมดากระบอกเรียบๆหรือแบบเป็นขาบานขาม้าหรือว่าจะเป็นขาเดฟก็มีหมดแล้วก็จะมีแบบขาดหน้าขาดหลังขาดเข่าขาดบนขาดล่างขาดอะไรว่าไปนะคะก็คือมีหลายแบบ มากสั่งบ่อยมากมีกางเกงขาสั้นด้วยทุกคนนะคะกางเกงวอร์มก็มีนะเป็นแบบขายาวสีสวยๆคือใส่แล้วดูสูงทุกตัวเลยอะก็ใครที่กำลังหากางเกงยีนนะคะแบบทรงดีทรงสวย cutting ดีแล้วก็ราคาแบบไม่ได้แพงอะก็คือเหมาะสมกับคุณภาพที่ได้มานะก็แนะนำร้านนี้ Simple Style จ้า ก็จบไปแล้วนะกับ15ร้านที่มิวแบบรวบรวมมาให้นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วร้านจะเป็นแบบใส่ง่ายจับคู่ง่ายราคาจับต้องได้เพราะว่าถ้าแพงเนี่ยนะมิวก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกันยิ่งช่วงโควิดก็คือยิ่งต้องประหยัดเงินทุกคนต่อให้ถ้ามันแพงหน่อยก็มันก็จะคุ้มกับคุณภาพที่เราได้มากับความใส่บ่อยความใส่ง่ายจับคู่ง่ายต่างๆนะคะก็ใครที่ชอบนะก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้มิวด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปหน้ามิวจะมาทำอะไรไว้เราเจอกันคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ไม่ต้องไปแล้วบ๊ายบาย